วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบุคคลที่น่าจะเรียกได้ว่าหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยเลยนะครับ นั่นก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ มาจากรายงานการวิจัยฉบับสมบูรณ์เลย ชื่อว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประวัติศาสตร์ และมรดก
ใช่ค่ะ และที่น่าสนใจคือรายงานฉบับนี้ ไม่ได้พาเราไปดูภาพพ่อขุนรามคำแหงแบบที่เราเห็นในหนังสือเรียนอย่างเดียวนะคะ
ครับ
คือภาพของปฐมกษัตริย์แห่งอารยธรรมสยาม แต่พาเราไปลุยดราม่าในวงวิชาการครั้งใหญ่ ที่ถึงขั้นตั้งคำถามกับรากฐานความเข้าใจเรื่องกำเนิดอักษรไทยเลยทีเดียว
เหมือนกับว่าเราจะไม่ได้แค่ไปท่องประวัติศาสตร์ แต่จะไปดูเบื้องหลังด้วยว่า ประวัติศาสตร์ที่เรารู้กันเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมายังไง มีข้อโต้เถียงอะไรกันบ้าง ซึ่งเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ การคลี่คลายภาพจำเดิมๆ แล้วไปเจาะลึกข้อถกเถียงที่ว่ากันด้วยหลักฐานชิ้นที่สำคัญที่สุด นั่นคือศิลาจารึกหลักที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เราจะมองพระองค์ไม่ใช่ในฐานะรูปปั้นในอนุสาวรีย์ แต่ในฐานะนักการเมือง นักปกครอง แล้วก็นักการทูต ที่ต้องตัดสินใจเรื่องยากๆ ท่ามกลางโลกที่กำลังปั่นป่วนในศตวรรษที่ สิบสาม
งั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันก่อนเลยครับเอ่อก่อนที่จะมีสุโขทัยบริบทในดินแดนแถบนี้เป็นยังไงครับ
ตอนนั้นอำนาจหลักในภูมิภาคนี้คืออาณาจักรขอมค่ะ มีอิทธิพลครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางมาก จุดเปลี่ยนมันเริ่มขึ้นเมื่อผู้นำคนไทยสองท่าน คือพ่อขุนบางกลางหาว กับพ่อขุนผาเมือง
ครับ
ร่วมมือกันขับไล่อิทธิพลของขอมออกไป แล้วสถาปนากรุงสุโขทัยขึ้นเป็นศูนย์กลางอำนาจแห่งใหม่ ซึ่งพ่อขุนบางกลางหาวก็คือปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง หรือที่เรารู้จักกันในพระนามพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั่นเองค่ะ
และพ่อขุนรามคำแหงก็คือพระราชโอรสของพระองค์ แต่ทรงเป็นองค์ที่สามไม่ใช่องค์โต แล้วอะไรที่ทำให้พระองค์โดดเด่นขึ้นมาจนกลายเป็นที่รู้จักครับ
มีเหตุการณ์สำคัญที่เหมือนเป็น turning point ในชีวิตของพระองค์เลยค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่พระองค์มีพระชนมายุแค่ สิบเก้า พรรษา ตอนนั้นขุนสามชน เจ้าเมืองฉอด ยกทัพมาตีเรืองสุโขทัย
ครับ
การรบดุเดือดมากจนทัพของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เองกำลังจะเสียทีอยู่แล้ว
ในสถานการณ์ที่กองทัพกำลังจะแพ้ ปกติแล้วรัชทายาทก็น่าจะถูกคุมกันให้อยู่ในที่ปลอดภัย แต่สิ่งที่เจ้าชายรามทำกลับตรงกันข้ามเลยใช่ไหมครับ
ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ในขณะที่ไพร่พลกำลังแตกหนี เจ้าชายรามกลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด
ทำอะไรครับ
คือทรงขับช้างพระที่นั่งที่ชื่อว่าเนกพล ใส่ตรงเข้าไปชนกับช้างของขุนสามชนเลย เพื่อทำยุทธหัตถีตัวต่อตัว ในศิลาจารึกบรรยายภาพนี้ไว้ชัดเจนมากค่ะ ใช้คำว่าตนากูพุ่งช้างขุนสามชน ตัวชื่อมาสเมืองแพ้ ขุนสามชนพ่ายหนี
การรบชนะตอนอายุ สิบเก้า นี่มันสำคัญขนาดไหนในยุคนั้นครับ มันเปลี่ยนสถานะของเจ้าชายองค์หนึ่งเลยหรือเปล่า
เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การรบชนะในสนามรบ แต่มันคือการประกาศศักดาและความเป็นผู้นำให้ทุกคนเห็น ทำให้พ่อขุนศรีอินทราทิตย์พระราชทานนามให้ใหม่ว่า พระรามคำแหง
พระรามคำแหง
ใช่ค่ะ ที่แปลตรงตัวได้ว่า พระรามผู้กล้าหาญหรือพระรามผู้เข้มแข็ง มันกลายเป็นชื่อที่ติดตัวและบ่งบอกตัวตนของพระองค์ไปตลอดเลย
นอกจากความกล้าหาญแล้ว ยังมีเรื่องความกตัญญูด้วยใช่ไหมครับ ที่ทำให้สถานะของพระองค์มั่นคงขึ้น
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ หลังจากพ่อขุนศรีอินทราทิตย์สิ้นพระชนม์พ่อขุนบานเมืองซึ่งเป็นพระเชษฐาได้ขึ้นครองราชย์ต่อ ตามธรรมเนียมโบราณช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจแบบนี้มักจะเกิดสงครามกลางเมืองแย่งชิงบัลลังก์กันได้ง่ายมาก
อ๋อ ครับ
แต่พ่อขุนรามคำแหงกลับแสดงความภักดีอย่างเต็มที่ ไม่ว่าพระองค์จะไปรบชนะที่ไหน ได้ทรัพย์สินหรือเชลยศึกมาเท่าไหร่ ก็จะนำมาถวายให้พ่อขุนบานเมืองทั้งหมด
โอ้โห
การกระทำนี้มันสะท้อนโครงสร้างสังคมที่ให้เกียรติผู้อาวุโส และที่สำคัญคือมันช่วยสร้างเสถียรภาพทางการเมืองให้สุโขทัยในช่วงตั้งไข่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
เอาละครับ พอเราเห็นภาพความเป็นมาของพระองค์แล้ว ทีนี้มาถึงประเด็นที่เป็นหัวใจของการสนทนาของเราในวันนี้เลย นั่นก็คือศิลาจารึกหลักที่หนึ่งที่ถูกค้นพบโดยเจ้าฟ้ามงกุฎหรือรัชกาลที่ สี่ ในเวลาต่อมาในปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก จารึกชิ้นนี้ถูกยกย่องว่าเหมือนสูติบัตรของชาติไทยเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ เพราะเนื้อหาในนั้นมันครบเครื่องมาก มีทั้งเรื่องราวส่วนพระองค์ เรื่องการปกครอง กฎหมาย เศรษฐกิจ สังคม ศาสนา จนถูกเรียกว่าเป็นปฐมบทของประวัติศาสตร์ไทย แต่แล้วเรื่องราวกลับพลิกผันครั้งใหญ่ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เมื่อมีนักวิชาการอย่างดรพิริยาไกรเรื่อง และนักประวัติศาสตร์ชาวอเมริกันไมเคิลวิคคอรีเสนอทฤษฎีที่ทำเอาวงการประวัติศาสตร์ไทยสั่นสะเทือนไปเลย
ทฤษฎีอะไรครับ
พวกเขาเสนอว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่งอาจจะไม่ใช่ของที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย แต่อาจจะถูกสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยรัชกาลที่สี่เอง
เดี๋ยวนะครับ นี่มันเหมือนกับบอกว่าโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศ อาจจะเป็นของปลอมเลยนะ แรงมาก อะไรทำให้พวกเขากล้าคิดไปถึงจุดนั้นได้ครับ
มันเริ่มจากความรู้สึกผิดที่ผิดเวลาของตัวอักษรเองเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ
ครับ
อักษรโบราณในภูมิภาคนี้ไม่ว่าจะเป็นอักษรขอมหรือมอญในยุคนั้น ก็จะวางสระไว้รอบๆพยัญชนะ ข้างบนบ้าง ข้างล่างบ้าง ข้างหน้าบ้าง ข้างหลังบ้าง แต่จารึกหลังนี้กลับวางทุกอย่างทั้งพยัญชนะ สระวรรณยุกต์เรียงกันอยู่ในบรรทัดเดียวกันหมด เหมือนที่เราพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้
อ๋อ คือมันดูทันสมัยเกินยุคของมันไปมาก
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนกับการไปเจอ iPhone ตกอยู่ในยุคไดโนเสาร์นะคะ มันทันสมัยเกินไปจนน่าสงสัย นี่คือประเด็นแรกเรื่องอักขรวิธี แถมยังมีการใช้ไม้เอกไม้โทที่ดูจะสมบูรณ์แบบเกินไป สำหรับตัวอักษรที่เพิ่งถูกประดิษฐ์ขึ้นใหม่ มันดูเป็นการพัฒนาก้าวกระโดดที่ผิดธรรมชาติไปหน่อย
แค่เรื่องรูปแบบตัวอักษรก็เป็นประเด็นใหญ่แล้ว แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ประเด็นที่ สอง คือด้านคำศัพท์ ฝ่ายที่คัดค้านชี้ว่ามีคำศัพท์บางคำในจารึกที่เป็นคำผิดยุคสมัย หรืออนาครนิซึม
ครับ
เช่นคำราชาศัพท์บางคำ หรือศัพท์ทางกฎหมายบางคำ ที่ดูเหมือนจะเป็นคำที่ใช้กันแพร่หลายในสมัยอยุธยา หรือรัตนโกสินทร์มากกว่าสุโขทัย และประเด็นสุดท้ายคือ ด้านเนื้อหา มีการบรรยายสถาปัตยกรรมบางอย่าง เช่นพระแท่นมานังคศิลาบาท ซึ่งรายละเอียดในจารึกบางส่วนมันไม่ตรงกับหลักฐานทางโบราณคดีที่ขุดค้นพบในภายหลัง
ฟังดูมีเหตุผลน่าคิดหลายข้อเลย และถ้าสมมติว่าทฤษฎีนี้เป็นจริง อะไรคือแรงจูงใจที่รัชกาลที่ สี่ จะต้องทรงทำอะไรที่ซับซ้อนขนาดนี้ครับ
ทฤษฎีนี้ชี้ไปที่แรงจูงใจทางการเมืองล้วนๆค่ะ ต้องเข้าใจบริบทในยุคนั้นก่อนว่า สยามกำลังเผชิญหน้ากับการล่าอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตก
อ๋อครับ
ซึ่งมักจะใช้ข้ออ้างว่าเข้ามาเพื่อทำให้ศิวิไล การสร้างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นนี้ขึ้นมา จึงอาจมีจุดประสงค์เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่า สยามเป็นชาติที่มีอารยธรรมสูงส่งมานานแล้ว เรามีตัวอักษรใช้เป็นของตัวเอง มีรูปแบบการปกครองที่ให้เสรีภาพแก่ประชาชนมาตั้งแต่ เจ็ดร้อย ปีก่อน
เป็นการใช้ประวัติศาสตร์เป็นเครื่องมือทางการทูตเพื่อรักษาเอกราชของชาตินั่นเอง
ใช่ค่ะ เป็นการสร้าง narrative หรือเรื่องเล่าของชาติขึ้นมาเพื่อต่อสู้ในเวทีโลก
เป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งมาก แล้วฝ่ายที่เชื่อว่าจารึกเป็นของแท้ล่ะครับ เขาโต้กลับข้อกล่าวหาเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง
ฝ่ายดั้งเดิม ซึ่งนำโดยนักปราชญ์อย่างศาสตราจารย์ประเสริฐ ณ นคร ก็มีข้อโต้แย้งที่แข็งแรงมากค่ะ ท่านชี้ให้เห็นว่าในจารึกมีคำศัพท์โบราณอยู่หลายคำที่คนสมัยรัตนโกสินทร์เลิกใช้ไปนานแล้ว และไม่น่าจะรู้จักกันแล้ว
ครับ
แต่คำเหล่านี้กลับยังพบได้ในภาษาของกลุ่มคนไทยนอกประเทศไทย เช่น ไทยขาว ไทยดำ ซึ่งเป็นเรื่องยากมากที่รัชกาลที่ สี่ จะทรงค้นคว้าหรือทราบเรื่องพวกนี้ได้ในยุคนั้น
เหมือนกับมีลายนิ้วมือทางภาษาศาสตร์ที่คนในยุครัตนโกสินทร์ไม่น่าจะลอกเลียนได้
ถูกต้องค่ะ แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ฝ่ายดั้งเดิมมีน้ำหนักขึ้นมาอย่างมาก คือการนำวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยพิสูจน์
วิทยาศาสตร์เหรอครับ
ใช่ค่ะ มีการใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนกำลังขยายสูงหรือ เอส อี เอ็ม เข้าไปส่องดูพื้นผิวของศิลาจารึก
แล้วการตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันบอกอะไรเราได้ครับ มันบอกอายุหินด้วยแม่นยำขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่ได้บอกอายุของตัวหินโดยตรงค่ะ แต่เป็นการตรวจสอบคราบที่เกาะอยู่บนผิวหินที่สลักลึกลงไป คราบที่ว่านี้คือแคลไซต์ที่เกิดจากการทำปฏิกิริยาทางเคมีตามธรรมชาติ
อ๋อ อ
ซึ่งผลการตรวจสอบพบว่าคราบแคลไซต์เหล่านี้ มีการสะสมตัวเป็นชั้นๆ อย่างต่อเนื่อง และต้องใช้เวลาสั่งสมนานหลายร้อยปี ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้นบนหินที่เพิ่งสลักเมื่อร้อยกว่าปีก่อน
ครับ
หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชิ้นนี้ จึงสนับสนุนอย่างยิ่งว่าจารึกหลักนี้น่าจะถูกทำขึ้นในสมัยสุโขทัยจริง
เหมือนมีพยานปากเอกที่เป็นวิทยาศาสตร์มายืนยันความเก่าแก่ แล้วบทสรุปของเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ๆ บทสรุปในเวทีโลกก็คือ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนศิลาจารึกหลักที่ หนึ่ง เป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก หรือ Memory of the World
ครับ
ซึ่งก็ถือเป็นการยอมรับในระดับสากล แม้ว่าในวงวิชาการไทยจะยังมีการถกเถียงในรายละเอียดปลีกย่อยกันอยู่บ้าง แต่กระแสหลักในปัจจุบันก็ยอมรับในความแท้จริงของจารึกหลักนี้แล้วค่ะ
โอเคครับ พอเราเคลียร์เรื่องความแท้จริงของจารึกได้แล้ว ทีนี้เนื้อหาข้างในมันก็ยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับ โดยเฉพาะประเด็นใหญ่ที่สุดคือการที่จารึกระบุชัดเจนว่า พ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์ลายสือไทย หรืออักษรไทยขึ้น ในปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ซึ่งนี่คือการประกาศเอกราชทางวัฒนธรรมครั้งใหญ่เลย
ใช่ค่ะ และนวัตกรรมการวางสระในบรรทัดเดียวที่เราคุยกันไปตอนแรกว่า มันดูทันสมัยจนน่าสงสัยนั่นแหละค่ะ คือความอัจฉริยะของพระองค์ มันเป็นการทดลองออกแบบตัวอักษรที่ล้ำยุคมาก แต่ก็น่าสนใจตรงที่ว่า มันล้ำเกินไปจนคนในยุคนั้นอาจจะใช้ไม่ถนัด
ทำไมไอเดียดีๆ แบบนี้ถึงไม่ work ในตอนนั้นล่ะครับ มันน่าจะเรียนรู้ง่ายกว่าใช่ไหมหรอ
อาจจะเป็นเพราะผู้คนในยุคนั้นคุ้นชินกับระบบการเขียนแบบขอมที่ใช้กันมานานแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ
พอมาเจอระบบใหม่ที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงก็อาจจะปรับตัวได้ยาก พอถึงรัชสมัยของพระยาลิไทย ซึ่งเป็นพระราชนัดดา ก็มีการปรับปรุงรูปแบบอักษรอีกครั้ง โดยหันกลับมาใช้วิธีวางสระไว้รอบๆพยัญชนะเหมือนเดิม
ครับ
แต่ถึงอย่างนั้น การประดิษฐ์ลายสือไทยของพ่อขุนรามคำแหงก็ถือเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของตัวอักษรไทยที่เราใช้กันทุกวันนี้
พอพูดถึงนวัตกรรมแล้ว นอกจากตัวอักษร ก็มีเรื่องรูปแบบการปกครองที่แตกต่างจากใครในภูมิภาคนี้อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ จากคติเทวราชาของขอมที่มองกษัตริย์เป็นสมมุติเทพ มาเป็นปิตุราชา หรือพ่อปกครองลูก
ใช่ค่ะ คำว่าพ่อขุนที่ใช้เรียกนำหน้าพระนามก็สะท้อนแนวคิดนี้อย่างชัดเจน แต่สัญลักษณ์ที่เป็นรูปธรรมที่สุดของระบบนี้คือ การแขวนกระดิ่งไว้ที่หน้าประตูวัง
นี่มันเหมือนสายด่วนตรงถึงผู้นำประเทศในยุค เจ็ดร้อย ปีก่อนเลยนะเนี่ย มันเป็นแค่แนวคิดในอุดมคติหรือมีการใช้งานจริง ๆ ครับ
ในจารึกระบุไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่า ไพร่ฟ้าหน้าใส มีถ้อยมีความเจ็บท้องข้องใจ มันจะกล่าวถึงเจ้าถึงขุนบอไร ไปลั่นกระดิ่งอันท่านแขวนไว้
อ๋อ
คือถ้าประชาชนมีเรื่องเดือดร้อน ก็สามารถไปสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ได้เลย แล้วพระมหากษัตริย์จะเสด็จออกมาไต่สวนความด้วยพระองค์เอง เป็นระบบยุติธรรมทางตรงที่เข้าถึงง่ายและน่าทึ่งมากสำหรับยุคสมัยนั้นค่ะ
และแน่นอนครับ มาถึงวลีอมตะที่ทุกคนรู้จักกันดี ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ที่สะท้อนความอุดมสมบูรณ์ แต่เบื้องหลังความอุดมสมบูรณ์นี้ มันมีนโยบายทางเศรษฐกิจที่สำคัญซ่อนอยู่ด้วย
ถูกต้องค่ะ นั่นคือนโยบายการค้าเสรี โดยการยกเว้นการเก็บภาษีผ่านด่านที่ในจารึกเรียกว่าจกกอบ
จกกอบ
ซึ่งปกติแล้วเป็นรายได้หลักของรัฐโบราณเลยนะคะ การตัดสินใจยกเลิกภาษีตรงนี้ ถือเป็นการปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งใหญ่
การยกเลิกจกกอบนี่เองสินะครับ ที่เป็นตัวจุดระเบิดให้สุโขทัยกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญ
ใช่เลยค่ะ มันเปลี่ยนสุโขทัยให้กลายเป็นเมืองท่าการค้าหรือ เอนโทรโพ ที่พ่อค้าจากที่ต่างๆ สามารถเข้ามาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าอย่างเสรี และสินค้าส่งออกที่กลายเป็นแบรนด์ของสุโขทัยเลยก็คือเครื่องปั้นดินเผาที่เรียกว่าสังคโลก
สังคโลก
ซึ่งเชื่อกันว่าเราได้เทคโนโลยีการผลิตมาจากช่างชาวจีนที่อาจจะเดินทางมาพร้อมกับคณะทูต มีการค้นพบเครื่องสังคโลกในซากเรืออับปางทั่วทะเลจีนใต้ ตั้งแต่ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ไปจนถึงอินโดนีเซีย
โอ้โห
ซึ่งเป็นหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสุโขทัยคือส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหม ทางทะเลในยุคนั้น
แต่การจะค้าขายรุ่งเรืองและบ้านเมืองสงบสุขขนาดนี้ได้ มันต้องอาศัยความมั่นคงทางการเมืองด้วย ซึ่งสภาพแวดล้อมรอบๆ สุโขทัยในตอนนั้นมีแต่ยักษ์ใหญ่เลย โดยเฉพาะจักรวรรดิมองโกของกุบไลคาน ที่กำลังแผ่อำนาจลงมาทางใต้ ยึดได้ทั้งยูนานและพม่าไปแล้ว สุโขทัยรอดจากการลุกรานมาได้ยังไงครับเนี่ย
ด้วยการทูตที่ชาญฉลาดและมองการไกลมากค่ะ ซึ่งนักวิชาการบางท่านเรียกว่าการทูตแบบลู่ตามลม Bamboo Diplomacy
รู้ตามลมเหมือนต้นไผ่ที่โอนอ่อนไปตามแรงลม แต่ไม่หักโค่นแบบนั้นหรือเปล่าครับ มันทำงานยังไงในบริบทของสุโขทัยกับมองโกครับ
ใช่เลยค่ะ คือแทนที่จะแข่งขืนต่อต้านมหาอำนาจที่แข็งแกร่งกว่ามหาศาล พ่อขุนรามคำแหงทรงเลือกที่จะอ่อนน้อมถ่อมตน มีการส่งคณะทูตและเครื่องราชบรรณาการยังราชสำนักหยวนของกุบไลคานที่เมืองจีน เพื่อแสดงความเป็นมิตร และยอมรับสถานะเป็นรัฐบรรณาการ
ครับ
การยอมรับสถานะนี้ทำให้สุโขทัยรอดพ้นจากการถูกโจมตีแบบที่อาณาจักรอื่น ๆ โดน และที่สำคัญไปกว่านั้นคือยังได้รับการรับรองสถานะจากจีนทำให้สามารถขยายอิทธิพลของตัวเองในภูมิภาคได้สะดวกขึ้นอีกด้วย
เป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสทางการทูตแล้วกับอาณาจักรของคนไทยด้วยกันเองแหละครับ ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง masterpiece ทางการทูตของพระองค์ค่ะ คือการสร้างพันธมิตรสามกษัตริย์ โดยร่วมสาบานเป็นพระสหายกับอีกสองกษัตริย์ ผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเพื่อนบ้าน คือพญามังรายแห่งล้านนา และพญางำเมืองแห่งพะเยา
พันธมิตรนี้มีขึ้นเพื่ออะไรครับ เป็นการคานอำนาจกันเองหรือเพื่อรับมือศัตรูภายนอก
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ อย่างแรกคือเพื่อสร้างแนวร่วมป้องกันการรุกรานจากมองโก และอย่างที่สองคือเพื่อระงับข้อพิพาทและสร้างสันติภาพระหว่างอาณาจักรของคนไทยด้วยกันเอง
ครับ
ซึ่งมีความสำคัญมากในช่วงที่แต่ละอาณาจักรกำลังสร้างตัว มีตำนานที่น่าสนใจเล่าว่าพันธมิตรนี้เกือบจะต้องแตกหักด้วยซ้ำ
โห มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอครับ ฟังดูเหมือนพล็อตละครพีเรียดเลยนะเนี่ย แต่มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของกษัตริย์สามพระองค์นี้บ้างครับ
ตำนานเล่าว่าพ่อขุนรามคำแหงถูกกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์ชั้นชู้สาวกับพระมเหสีของพญางำเมือง ตอนที่เสด็จไปเยี่ยมเยียนเมืองพะเยา
ครับ
เรื่องราวใหญ่โตจนเกือบจะต้องรบกัน แต่พญามังรายทรงทำหน้าที่เป็นคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยจนสำเร็จ เรื่องนี้ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็ตาม แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด แต่ก็เปราะบางในเวลาเดียวกัน
ครับ
แต่จุดที่สำคัญที่สุดคือการที่พวกท่านสามารถรักษาสัมพันธไมตรีไว้ได้ และความร่วมมือนี้ก็ส่งผลดีอย่างมหาศาล ถึงขนาดที่ว่าตอนที่พญามังรายจะสร้างเมืองเชียงใหม่ในปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ก็ได้เชิญทั้งพ่อขุนรามคำแหง และพญางำเมืองไปร่วมวางผังเมืองด้วยกัน
พอฟังภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมาทำให้เห็นภาพของพ่อขุนรามคำแหงเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากเดิมที่อาจจะนึกถึงภาพกษัตริย์นักรบเพียงอย่างเดียว ตอนนี้กลายเป็นภาพของนักนวัตกรรมผู้สร้างตัวอักษร นักเศรษฐศาสตร์ที่มองการไกล นักการทูตที่ปราดเปรื่อง และนักปกครองที่วางรากฐานการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งอิทธิพลต่อความเป็นไทยมาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะ มรดกที่พระองค์ทิ้งไว้มันยิ่งใหญ่กว่าอาณาเขตทางกายภาพ มันคือการสร้างอัตลักษณ์ของความเป็นไทยขึ้นมา ทั้งผ่านตัวอักษร ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์ที่ทรงรับเข้ามา และอุดมการณ์การปกครองที่แตกต่างจากอาณาจักรรอบข้างอย่างชัดเจน
แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งเรื่องราวในประวัติศาสตร์ และข้อถกเถียงทางวิชาการ มันมีความหมายกับเราในปัจจุบันยังไงครับ
นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ รายงานวิจัยฉบับนี้สรุปไว้อย่างน่าสนใจว่า ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่งจะถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสาม โดยพ่อขุนรามคำแหง หรือถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบเก้า โดยรัชกาลที่ สี่ ก็ตาม ข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ เรื่องเล่าและอุดมการณ์ที่อยู่ในจารึกนั้น ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณ และเป็นเสาหลักของความเป็นชาติไทยไปแล้ว
หมายความว่า พลังของเรื่องเล่ามันอาจจะสำคัญกว่าข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์อย่างนั้นเหรอครับ
ในแง่ของการสร้างชาติอาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ อุดมคติเรื่องแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ เสรี และยุติธรรมที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว หรือภาพของผู้ปกครองที่พร้อมรับฟังความทุกข์ร้อนของประชาชนผ่านการสั่นกระดิ่ง มันได้กลายเป็นภาพฝันและเป้าหมายสูงสุดของสังคมไทยเสมอมา
ครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะว่าสำหรับเราแล้ว ประวัติศาสตร์นั้นสำคัญที่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงอย่างไม่อาจโต้แย้งได้ หรือสำคัญที่พลังของเรื่องเล่าที่เราเลือกที่จะเชื่อ และสืบทอดกันมา เพื่อสร้างอนาคตมากกว่ากัน